ครับวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกกระปอครับ นักท่องเที่ยวนับหมื่น มาใช้บริการที่นี่หลังจากวนอุทยานหัวหน้าวนอุทยานน้ำตกกระปอได้เอ่อได้เห็นความสำคัญนะครับร่วมกับท้องถิ่นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญ กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันพัฒนาสร้างสะพานข้ามเอ่อน้ำตกกระเปาะนะครับ แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่ต่างๆทำให้มันมีเอ่อความสะดวกสบายและความสวยหรูในการที่จะท่องเที่ยว ดูดิครับตามไปดูครับเยอะแยะครับวันนี้เนี่ยเป็นความประทับใจของพื้นที่ตำบลเอ่อหงเจริญ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเอ่อที่เอ่อพื้นที่น้ำตกกระป๋อนี้เป็นอย่างมากครับ ตามไปดูครับว่าวันนี้ มันมีคนมาเที่ยวสักเท่าไหร่เชิญครับ
บ้านของเราอะน้องชื่ออะไรนะ สตังค์น้องบ้านของน้องสตังค์มีนักท่องเที่ยววันนี้ เมื่อกี้ลุงมีเป็นประมาณหมื่นกว่าคน มาเที่ยวน้ำตกกระป๋อแล้วบุกมาเที่ยวสะพานไม้ไผ่เป็นไงดีใจไหม ดีใจนะ
ครับ
ดีใจทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำทำไมถึงมานั่งดูนักท่องเที่ยว
เล่นทะเลครับ
อ๋อแม่จะพาไปเล่นทะเลแต่ว่าคนเมืองเขาจะเล่นน้ำตก
ครับ ครับ
อืมคนในเล่นทะเล
ครับ
เอาสรุปดีใจไหม
ดีใจครับ
โอเคเขาบอกดีใจ อยู่ชั้นไหนครับปห้า
อยู่ป ครับ.